สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ วันนี้ก็มาพบกับ I Play a Game อีกครั้งนะครับ และวันนี้เราจะมาในสไตล์ของ การเล่น เกมอีกครั้งนะครับใน I Play a Game แต่ก่อนที่เราจะไป I Play a Game กันนะครับ วันนี้เราจะมานี่ฮะ ช่วยประชาสัมพันธ์อะไรเล็กๆน้อยๆครับก่อนนะครับ โอ้โห คุณทำผมแสบดากไปหมดแล้วเนี่ย เอาละครับ วันนี้ก็ในเมื่อวันนี้มา I Play a Game แล้วผมก็ต้องมาทำอะไรบางอย่างนะครับ แต่เราจะยังไม่ได้ I Play a Game กันตรงนี้นะครับ แต่วันนี้เราจะมาพบกับเรื่อง ที่ผมอยากจะมาพูดสักเรื่องนึงครับ คุณยังจำธัญนิชรีเป็นเอกชนะศักดิ์เมื่อสองปีที่แล้วที่ ตกรางรถไฟขาขาดที่สิงคโปร์ได้ไหมครับ ถ้าคุณจำได้ตอนนี้ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมที่เคารพ รักว่า โอ้ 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 ผม เมื่อกี้ผมไปสนใจ ฝนฟ้าอากาศครับ วันนี้นะครับก็ที่ บอกว่าวันนี้มาทำอะไรนะครับ ที่เกี่ยวกับพี่ธัน วันนี้จะมาพูดครับ วันนี้ผมอยากจะบอกว่าพี่ธันไป ประกวด Miss Wilshire Thailand สองพันสิบสาม นะครับ ตอนนี้ก็ได้หมายเลขสิบห้าครับดู นี่ครับ ร้องเพลงว่ายน้ำและฟันดาบครับ นี่คือ ใคร ใครที่จำเธอได้แล้วมี Facebook ไป ไลค์กันนะครับ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ข้างล่างนะครับ ก็ผมก็ได้ชมไป ก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าไปไลค์นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองรีเซ็ตดูนะครับว่ารีไม่ใช่ครับ ต้อง refresh ครับ refresh ตอนนี้ ยอดไลค์หกร้อยเจ็ดสิบสี่ไลค์นะครับ อันดับหนึ่งรู้สึกจะพันกว่าแล้วนะครับ พันกว่าๆครับ รู้สึก อันดับหนึ่งคือเบอร์สิบสามนะครับ เบอร์สิบสามหรือเบอร์อะไรนี่แหละ เบอร์อะไรนะที่ นี่ครับ ไม่ใช่เบอร์สิบสามครับ เบอร์สี่ครับ อ๋อ เบอร์สิบสามจริงๆครับ เบอร์สิบสามครับ เบอร์สิบสามครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนครับ แต่ของผมกดไลค์แค่คนเดียวคือ คนนี้ครับ แหม ออกแนวลำเอียงเล็กน้อยครับ แต่ยังไงใครว่างก็ไปปั๊ม ไปช่วยปั๊มไว้ ปั๊ม เอ้ย กดสิครับ ไปกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับ ก็เอาละครับ เลิกความทีเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับ วันนี้ก็พอดีว่าผมไปเจอเกมเกมหนึ่งใน มีคนเล่นใน YouTube เกม ในเกมนั้นเป็น เกมที่ชื่อว่า Tower of Cash ครับ เป็นเกมแนวเกมโชว์ครับ ที่ เรามาเล่นกันเลยครับ ใครอยากดาวน์โหลดเดี๋ยวผมให้ลิงก์ข้างล่างครับ เกมนี้ฟรีครับ มาแล้วครับ รอสักครู่ มาแล้วครับ นี่คือเกม Tower of Cash ครับ เป็นเกมที่ เดี๋ยวขอปรับเสียง ก่อนนะครับ พอดีว่าผมจะไม่ได้ยินเสียงพูดของตนเองนะครับ เอาละครับ โอเค เอาละครับ เราจะเขาให้เราเติมชื่อลงไปนะครับ วันนี้ผมจะใช้ชื่อว่า My name is Hong Star ผมลองเล่นมาสองรอบ สองสามรอบก็ใช้ได้ฮะ My name is Pongsatorn แล้วกันนะครับ แล้วก็ enter ปัง เข้าเลยครับ เริ่มเกมสักครู่ครับ พอดีผมเบลอครับ เกมนี้จะมีเงินรางวัลแล้วก็เป็นสิ่งต่างๆขึ้นไปครับ ตั้งแต่เงินก็หนึ่งดอลลาร์ถึงหนึ่งล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็สำหรับข้อ after น่าจะเป็น after นะครับ ก็มีตั้งแต่ บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จนลงไปถึง game over แล้วครับ คือจบเกมแล้วครับ ตอนนี้เราจะให้เลือกทั้งหมด เขาจะให้เราเลือกทั้งหมดหกชั้นนะครับ ผมเลือก สอง แปด สิบ สิบสอง สี่แล้วนะครับ สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบ ครับ ชั้นสองครับ แล้วต่อไปก็จะให้เราเลือกว่า จะซ้ายหรือขวานะครับ อ่า ผมขอเลือก ขวาครับ เปิดออกมา หนึ่งล้านดอลลาร์จักพอตแตกครับ โอ้โห ทำอะไร โอ้โห กับ สองพันนี่ โอ้โห แจ็คพอตครับ ต่อไปครับ ชั้นต่อไป ขึ้นชั้นที่แปดครับ ซ้ายหรือขวาครับ ผม คราวนี้ผมเอา ซ้ายบ้างครับ ขวาร้ายซ้ายดี โอเค ลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห สวยเลยฮะ อีกฝั่ง โอ้โห หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันดอลลาร์ โอ้โห อะไรเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย รู้สึก เอาละครับ เลือกระหว่างซ้ายหรือขวาครับ ไปจิกเทคตายเทคตายบนปากโอ่ง เอานี่แล้วกัน โอ้โห สองดอลลาร์ อีกข้างฮะ โอ้โห เพิ่มศูนย์ครับ Your score you have been เจ็ดล้านห้า เอาเฮ้ย เพิ่มหน่อยเมื่อไหร่อ่ะ โอ้โห โอ้โห ตอนนี้เหลือของผมเหลือเจ็ดแสนห้าหมื่นสองดอลลาร์ครับ ซ้ายขวาดีครับ เอาขวาบ้าง บวกเพิ่มหนึ่งครับ โอ้โห คุณกับคุณเลเวลขึ้นไปฮะ สิบเจ็ดนะครับ ซ้ายดีกว่าดิ เอาซ้าย โอ้โห แรนดอมสามครับ ข้างๆสิบหกดอลลาร์ โอ้โห ตอนนี้เหมือน จะ โอ้โห เพิ่มเลยครับ เหมือนจะเพิ่มเลยนะฮะ ชั้นที่ยี่สิบครับ เปิดออกมาครับ ผมเอา เอ่อ ซ้ายหรือขวาดี ขวาครับ ได้ บวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห โอ้โห กับ สี่ ดอลลาร์ โอ้โห ต่างกันลิบเลยครับ ตอนนี้อยู่ในภาวะการตัดสินใจเพื่อที่จะเล่นรอบที่สอง หรือจะหยุดครับ หยุดคือให้กด L นะครับ แต่สำหรับผม ผมขอสู้ต่อครับ เลือกชั้นทั้งหมด ห้า ชั้นครับ หก สิบเอ็ด สิบหก สิบแปด สิบเก้า ครับ เราจะไปสตาร์ทกันที่ชั้นหกเลยนะครับ อย่าลืมครับ เกมโอเวอร์ยังไม่ออกนะครับ ตอนนี้ครับผมเลือก ซ้ายครับ ห้าร้อย ดอลลาร์ครับ ก็ใช้ได้นะฮะ กับ สี่พัน โอ้โห เนาะ จิบใจ ขึ้นไปชั้น สิบเอ็ด ครับ ตอนนี้คุณไม่มีสิทธิ์เยอะจนกว่าจะหมดรอบนะครับ ผมเลือก ซ้ายครับ บวก สามสิบสอง ดอลลาร์ โอเค ไม่เลว กับ หมื่นหก โอ้โห ชั้นที่ สิบ หกกันครับ